สวัสดีจ้า ยายโอมาแล้วเสียงแก้วแก้วมาอีกและเด้อ มื้อนี้ยายโอสิมาหมก ปลาซิวแก้วจ้าหมกหม้อ ซื้อปลาซิวมา40 บาทพี่น้องอยากกิน เครื่องกับพริก พริกแห้งพริกสดเนาะค่ะเนาะหอมกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดอันนั้นเนาะ ตำเนาะพี่น้องเนาะตำจวดจวดเลยที่นี่ ตำพริกก่อนเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า กดไลค์จ้ากดไลค์ ตำพริกก่อนจ้ะ ใส่เครื่องหลายๆจังนัว พริกตำแล้วแล้วพี่น้อง ตำแล้วแล้วหันมาใส่ปลาเนาะค่ะ จะได้ ปรุงค่ะ เอาก็ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย ปรุงก่อนค่ะเอาไปตั้งหม้อ บ่เคยหมกหม้อจักเทื่อเด้อพี่น้องหมกเป็นครั้งแรก ใส่ น้ำปลาร้า แล้วก็หมกเป็นครั้งแรกจ้ะจักสิเป็นจั่งใดพุ่นน่ะ ชูรสเนาะค่ะเนาะ หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง หามุมก่อนค่ะ อันนี้ผักอีตู่ค่ะหอมต้นหอมต้นหอมที่ผักอีตู่ค่ะ ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ คนค่ะคน ใส่หม้อเนาะค่ะเนาะนี่ ได้หอมห่วยๆ บ่ได้สุกยังหอมแล้ว พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ เลย ทีนี้เฮาก็สิตั้งไฟเนาะจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กลิ่นหอมห่วยๆ มาเด้อ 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 มากินนำกัน ปิดไฟก่อนเนาะค่ะเนาะ สุกละ ปิดไฟก่อน ป๊าดโถ เป็นตาแซ่บแท้ เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตได้หมกหม้อนี่ เคยหมกแต่ใบตอง มันก็พี่น้อง แต่แซ่บ แต่แซ่บ จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า มา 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 หมกหม้อปลาซิวแก้วจ้า แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน แซ่บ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 จ้า มา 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 มากินกับยายโอ๋เด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ฮักทุกบ้านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ